เคยไหม รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไปจากชีวิต ลองนึกภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหัวใจดวงน้อยๆ เฝ้ารอใครบางคนอย่างใจจดใจจ่อ อยากจะใช้เวลาด้วย อยากจะเล่น อยากจะคุย แต่กลับถูกผลักไสไล่ให้ไปอยู่ในห้องคนเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับหัวใจดวงนั้น หลายปีผ่านไป เด็กคนนั้นเติบโตขึ้น กลายเป็นผู้หญิงเต็มตัว วันหนึ่ง คนที่เคยผลักไสกลับอยากจะใช้เวลาร่วมกัน อยากจะทำกิจกรรมด้วยกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำพูดเย็นชา หนูไม่มีเวลาให้พ่อค่ะ จบไหมครับ ในห้องของลูกสาวมีกล่องใบหนึ่งวางอยู่ บนนั้นเขียนว่าเวลาของหนูกับพ่อ เมื่อเปิดออกพบแต่ภาพวาดเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความฝัน หนูขี่จักรยานกับพ่อ หนูเดินเล่นกับพ่อ หนูกินไอศกรีมกับพ่อ แต่สิ่งที่ทำให้ใจสลายยิ่งกว่า คือโน้ตที่เขียนว่า ความทรงจำเหล่านี้เกิดขึ้นแค่ในฝัน เพราะพ่อไม่เคยมีเวลาให้หนูเลย ลองคิดดูนะครับ คุณอยากให้ความทรงจำของคุณกับคนที่คุณรักเป็นแบบไหน เวลาคือของขวัญที่มีค่าที่สุด อย่าปล่อยให้มันสายเกินไป ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณฉุกคิดได้ อย่าเก็บไว้คนเดียว แชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูด้วยนะครับ เพราะบางทีเขาอาจจะกำลังรอคุณอยู่ก็ได้